การบันทึกข้อมูลสุขภาพประชาชน เพื่อเฝ้าระวังการเจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อและไม่ติดต่อเรื้อรัง ถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการยกระดับบริการด้านสาธารณสุข แต่การบันทึกข้อมูลแบบเก่าด้วยแฟ้มกระดาษ นอกจากจะยุ่งยากและต้องกรอกข้อมูลซ้ำซ้อน ยังใช้เวลานานในการสืบค้นทำให้ผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาช้า การบันทึกข้อมูลสุขภาพประชาชนด้วยอุปกรณ์แท็บเล็ตช่วยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข บันทึกข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น กรณีคุณลุงที่อยู่ข้างหลังผมนี้ครับ ตอนนี้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงว่าในอนาคตอาจจะป่วยเป็นโรคเบาหวานครับ ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจพบนะครับ จะมีการเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NECTEC จึงพัฒนาโปรแกรมบันทึกข้อมูลสุขภาพครอบครัวด้วยอุปกรณ์ไร้สาย เพิ่มความสะดวกในการบันทึกได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ช่วยให้การสืบค้นและวิเคราะห์ข้อมูลทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไตรมาอินถา นักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลสารภีจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า การบันทึกข้อมูลด้วยแท็บเล็ตช่วยให้เจ้าหน้าที่รู้ถึงความชุกของการเจ็บป่วย รวมทั้งความเสี่ยงในการเกิดโรคแบบเรียลไทม์
สะดวกสบายตรงการบันทึกข้อมูลนะคะ เพราะว่าเนื่องจากถ้าเรานำตัวแอปพลิเคชัน ตัวแท็บเล็ตออกมาด้วยค่ะ เราก็จะบันทึกผลลงไปในนี้เป็นแบบเรียลไทม์ได้เลยนะคะ และ ก็จะมีการบันทึกความดันระดับน้ำตาล ซึ่งพอเราบันทึกลงไปอะค่ะ โปรแกรมใน FFC ค่ะ ก็จะแปลผลออกมาทำให้เราทราบว่าผู้ป่วยบ้านหลังนี้ตรงจุดนี้ในชุมชนนะคะ มีความเสี่ยงตามปิงปองจราจรชีวิต7สีนะคะ และทั้งนี้สิ่งที่สำคัญก็คือจะทำให้เราทราบความชุกในชุมชนค่ะว่าจุดนี้ มีผู้ป่วยที่เสี่ยงสูง เสี่ยงกลาง หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนยังไงบ้างค่ะ
โปรแกรมบันทึกข้อมูลสุขภาพครอบครัว ถูกพัฒนาให้ใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อน เช่นเมนูปิงปองจราจรชีวิต7สี ที่แบ่งระดับความรุนแรงของโรคออกตามระดับสีสำหรับเฝ้าระวังและควบคุมผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว
ตัว FFC เนี่ยเราก็ได้พัฒนาตรงนี้เพิ่มเพื่อให้ เป็น ข้อมูลนะครับที่จะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยสามารถที่จะแยกแยะ ประชาชนหรือกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็ใช้ไม่ยากอะไรครับ ก็เราจะมีเมนูปิงปอง7สีขึ้นเข้ามานะครับ เป็น plug-in ขึ้นมาแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับตัว แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะทำการ query นะครับข้อมูลที่ตามวิชัยโมเดลที่ให้ไว้นะครับในการดูเรื่องของค่าน้ำตาลในเลือด ค่าความดันตัวบนตัวล่างนะครับ ซึ่งเขาให้ความสำคัญคือประชาชนที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปนะครับ พวกนี้จะคือกลุ่มเสี่ยง
นอกจากเมนูเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โปรแกรมบันทึกข้อมูลสุขภาพ ยังมีเมนูระบาดวิทยาสำหรับดูพิกัดและระบุบ้านผู้ป่วยบนแผนที่ Google Map ช่วยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำหนดเขตควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย จักริดกุหลาบคีรีถ่ายภาพ สุริยันปัญญาไวย เนชั่นทีวี รายงาน